มี trending อะไรบ้าง สิบสอง ตัวเนี้ยที่เราสามารถปรับการทำงานของตัวเองได้ และคนที่เป็น artist อยู่อาจจะโยกย้ายสายงานของตัวเอง แล้วอาจจะเจองานที่เราชอบแล้วก็ develop งานตัวเองให้มันดีมากขึ้นได้นะครับสวัสดีครับเราพบกับรายการอาร์ตสาสตาตาตารายการนี้มันจะเป็นรายการแบบว่ามาให้ความรู้ซะมากกว่า แล้วก็เป็นความรู้ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้จริง โดยที่แบบไม่ใช่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็เป็น content entertainment ที่มีความรู้แทรกด้วยนะครับประมาณนั้น แล้วก็ใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึง สิบสอง trending graphic ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึง จริงๆมันก็ข้ามปีมาแล้วแหละ ก็ผ่านมาประมาณ สาม เดือนเนาะช่วงต้นปีก็จะมีเหมือนโควิดโควิดมัน comeback กลับมาใช่ไหมก็จะมีความแบบกังวลอะไรกันนิดนึงว่ามันจะลากยาวไปจนถึงตอนไหน ปีที่แล้วมันลากถึงไหนวะมิถุนาก่อนมันจะซาปีนี้ถือว่าไวนะสามเดือนก็รู้สึกว่ามันจะเริ่ม fade ลงเพราะวัคซีนมาด้วยมั้งใช่ไหม เออพอวัคซีนมันมีข่าววัคซีนมาทุกคนก็เลยแบบรู้สึกว่ามันยังผ่อนคลายกว่าปีที่แล้วที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดถึง trending ในปีนี้เดี๋ยวเราว่าคร่าวๆในปีที่แล้วก่อนคือปีที่แล้วมันมีการ transform การเปลี่ยนผ่านมาค่อนข้างเยอะก็คือเราพูดคุยกันน้อยลงคือคุยต่อหน้าน้อยลงเราจะหันไปใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นคราวนี้พอพฤติกรรมของคนเราเปลี่ยนทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมดเลยเว้ยแม้กระทั่ง trending กราฟิกของเราที่เรากำลังทำงานอยู่เองมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาห้างสรรพสินค้าหรืออะไรต่างๆคือมันหยุดชะงักหมดเลยมันทำให้ทุกคนอ่ะมาอยู่แต่หน้าจอพอทุกคนอยู่แต่หน้าจออิทธิพลของงานที่อยู่บนหน้าจอ media ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกภาพนิ่งวิดีโอหรือ advertising ต่างๆมันก็จะมีส่วนในการที่ boost speed เพิ่มมากขึ้นในการพัฒนาของงานแต่ละชิ้นแต่ละสไตล์ด้วยแล้วก็ใครที่ทำงาน web developer หรือว่า ยู ไอ ยู เอ็กซ์ พวกนี้ก็จะรู้ว่าผู้บริโภคทุกคนอ่ะทุกสายงานอ่ะจะรวมเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์เพื่อสั่งซื้อสินค้าหรือว่าเข้ามาดูอะไรก็ตามที่เราบริการหรือว่าเราขาย Product อยู่ทุกคนจะรู้ดีว่าบริษัทองค์กรที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น web developer หรือว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็จะมีการแบบเร่งการพัฒนาเว็บไซต์เพราะว่าคนจะเข้าเว็บเป็นจำนวนมากคือ traffic เว็บไซต์จะพุ่งสูงขึ้นมากในปีที่แล้วคราวนี้พอมันมีการเปลี่ยนผ่านนะก็ทุกอย่างก็จะมีผลกระทบเหมือนที่ผมบอกไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับว่ามี trending อะไรบ้าง สิบสอง ตัวนี้ที่เราสามารถปรับการทำงานของตัวเองได้และคนที่เป็น artist อยู่อาจจะโยกย้ายสายงานของตัวเองแล้วอาจจะเจองานที่เราชอบแล้วก็ develop งานตัวเองให้มันดีมากขึ้นได้นะครับเทรนด์ที่หนึ่งก็จะเป็นงาน ทรี ดี หรืองานภาพสามมิติเหมือนที่เราเคยเคยเห็นกันซึ่งงาน ทรี ดี พวกนี้ไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใดคือเราเห็นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอมันมีการอยู่หน้าจอมากขึ้นอ่ะอิทธิพลของงานทุกสไตล์มันก็จะมีถูก buff ขึ้นมางานที่ทำบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นงาน ทรี ดี หรือว่างานอะไรก็ตามเนี่ยมันถูกก้าวกระโดดแบบไกลมากๆคราวนี้พอทุกคนมี การที่อยู่กับหน้าจอเยอะๆใช่ไหมนักพัฒนาหรือว่า developer โปรแกรมก็จะมีเวลาพัฒนาซอฟต์แวร์ของเขาอะได้ดีขึ้น โปรแกรม ทรีดี ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วอะจนถึงปีนี้มันมีการพัฒนาแบบไกลมากๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้มากขึ้น ทุกคนไม่ต้องมายุ่งยากกับการทำ layer หรือว่าอะไรก็ตามที่มันยุ่งยากซับซ้อนอะคนที่ทำ ทู ดี อยู่จะกระโดดไปทำ ทรีดี อะตอนแรกจะมีความกังวลว่ามันมีแกน Z เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมปกติเราทำแค่ X กับ Y เงี้ยพอมันเพิ่มขึ้นมามันก็มีความแบบยุ่งยากมากขึ้น ก็จะมีความกลัวกัน แต่ว่าในปีนี้เราจะเห็นงาน ทรีดี ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะเป็นการแผ่วงกว้างมากขึ้น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ในที่อยู่บนจอโทรศัพท์อะเราอาจจะเคยเห็นว่ามันเป็นงาน ทู ดี ต่างๆ หรือว่าเป็นงาน flat graphic อาจจะมีความเป็น ทรีดี เข้ามาผสมก็ได้ และงาน ทรีดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่มีความ friendly คนดูใช้สีสันที่ฉูดฉาดเพื่อเตะตาคนนะครับ แล้วก็ให้ดูไม่ยุ่งยากอ่ะเออเอาง่ายๆประมาณนี้เทรนด์ที่ สอง คือ Emoji Design ครับ หรือว่า Emoji ที่เราใช้ตามแชทนั่นแหละเกริ่นก่อนว่าทุกโซเชียลมีเดียบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Blockdit หรือ Instagram ต่างๆ ล้วนแต่ต้องมี Emoji อยู่ในนั้น คราวนี้พอทุกคนได้ลองเข้ามาโลกโซเชียลมีเดียสักพักหนึ่งแล้วอะหลายปีแล้วอะทำให้ Emoji มีมีอิทธิพลต่อการสื่อสารของเราเว้ยคือเราพิมพ์อะไรไปก็ตามใช่ไหมพอตามด้วย Emoji อะมันเหมือนจะควบคุมอารมณ์ของเทคนั้นๆอะที่เราพิมพ์ พอมันไม่มี Emoji คนรับสารอาจจะนึกไม่ออกว่าอารมณ์จริงแล้วตอนนั้นเป็นไง Emoji จะมาช่วยเพิ่มการรับรู้ทางด้านอารมณ์ของข้อความนั้นที่เราได้ใส่ลงไป ถ้าเราโกรธเราก็ใส่ Emoji anger อะไรเงี้ยอาจจะมีการ buff ให้เทคนั้นอะมีความรู้สึกมากขึ้น คราวนี้พอคนรู้จัก Emoji มากขึ้น มีความเข้าใจว่ามันคือการสื่อสารทางด้านอารมณ์ การที่เราหยิบ Emoji มาใช้ในงานอ่ะมันจะมีประโยชน์อย่างมากในการที่จะควบคุมอารมณ์ของคนดูได้ และมีความ friendly มากขึ้น เพราะ Emoji มันจะมีความแบบ emotion หลาย ๆ แบบอ่ะการที่เราใส่มันลงไป เราอาจจะผสมผสาน emotional ของงานให้มันดูหลากหลายขึ้น แล้วก็มีความสดใหม่มากขึ้นประมาณนี้ครับเทรนด์ที่ สาม คือ Nature Inspired Design คืองานที่ได้รับอิทธิพลมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรง shape ต่างๆ รวมถึงเรื่องของคู่สีด้วยที่มีความน้ำตาลมีความเขียวที่มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น จริงๆงานพวกนี้มันมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่แล้วแหละแล้วก็มันจะมีอิทธิพลมากที่สุดในงานที่เป็น Product หรือว่า Skin Care ต่างๆ ที่มันมีส่วนผสมของออร์แกนิกอยู่ใน Product ด้วยการที่กราฟิกงานพวกนี้มันมาควบคุมเรื่องของสีเรื่องของ shape สรีระต่างๆ ว่าจะเป็นใบไม้หรือเส้นโค้งที่ดูเหมือนสายน้ำมันจะทำให้คนดูรู้สึกสบายตา แล้วก็ลื่นไหลไปกับธรรมชาติได้ครับถ้าใครอยากลองปรับดูลองมาศึกษาเรื่องงานของแบบพวก natural inspired พวก natural inspire คือลองไปหางานที่มี inspiration มาจากธรรมชาติดู มันจะทำให้คนดูรู้สึกสบายตามากขึ้น เทคนิคที่ สี่ คือ optical illustration ครับ หรือว่างานที่มีการหลอกตาคนดู มีความซับซ้อนของมิติที่เยอะขึ้น งานพวกนี้เนี่ยจะใช้เวลาดูประมาณ สาม วิขึ้นไปกว่าคนดูจะเข้าใจ เพราะมันมี layer ที่มันซับซ้อนแล้วก็หลอกตาคนดูมากขึ้น คือสมองของคนเราอ่ะมันเป็นระบบการทำงานแบบภาพจำเช่น สมมติว่ามีคนเอาภาพถ้วยกาแฟมาวิ่งผ่านตาเราไวๆอย่างเงี้ยเราสามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นถ้วยกาแฟ แต่ถ้าเกิดมันเป็นรูปทรงที่เราไม่คุ้นอ่ะเราวิ่งผ่านตาเราอ่ะเราก็จะบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรถูกไหมงานพวกนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากการประยุกต์ shape ที่มันดูบิดบิดเบี้ยวๆแล้วก็มีการหลอกตาคนดู ถามว่ามันจะลึกขนาดไหน มันลึกพอที่เราจะเข้าใจได้ครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องของสี มิติของสีแล้วก็มิติของ shape ที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นทำให้คนดูรู้สึกว่ามีการ stun หรือว่ามึนนิดนึงในการมองภาพ หนึ่งถึงสาม วิแรก แต่พอสมองเราเริ่มทำความเข้าใจภาพภาพนั้นนะเราอาจจะเห็น detail อะไรเยอะขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับงานนั้นได้มากขึ้น งานพวกนี้จะเหมาะกับ branding ที่มีความเคลื่อนไหวสูง มีการเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหว แล้วก็มีความแปลกประหลาดด้วยรูปทรงที่มันพิสดารแล้วก็เราอาจจะไม่เห็นการใส่ shape พวกนี้ลงในงานที่มีความต้องการให้คนดูรู้สึกแปลกใหม่ก็จะเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ทำให้คนดูอินมากขึ้นได้ เทรนด์ที่ ห้า ทรี ดี typography หรือว่าตัวอักษรสามมิติครับเมื่อปี สอง ปีที่แล้วอะ trending ของ typo มันจะมีความแฟลตของกราฟิกอยู่ก็คือแบนๆไม่มีมิติใช้สีน้อยๆใช่ไหมแต่พอเพิ่มมิติขึ้นมามันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความนูนแล้วก็ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น และในปีนี้ ทรี ดี typography เนี่ยมันจะมีความขี้เล่นหน่อยๆ ใช้สีที่friendly กับคนดูมันจะไม่ลึกเกินไป แต่ว่ามันก็ยังมีงานที่เป็น text ทรี ดี แบบว่าสีดำมีความแบบลุ่มลึกเรื่องของความเท่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่า artist คนนั้นจะสื่อสารงานนั้นออกมายังไง แล้วด้วยความที่มันเป็น ทรี ดี เนี่ยเราสามารถเสกอะไรมาก็ได้ตามที่เราจินตนาการไม่ได้มีกรอบจำกัด แล้วก็มันทำให้เหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกนั้นได้ครับเทรนด์ที่ หก คือ cartoon illustration cartoon illustration เนี่ยมันมีมาตั้งนานแหละ ถ้าเรามองในเรื่องของแอนิเมชัน ทู ดี อะไรเงี้ยพอมามีอิทธิพลเกี่ยวกับกราฟิกอะมันทำให้กลุ่มเป้าหมายของงานพวกเนี้ยมีความกว้างมากขึ้น ดูได้ตั้งแต่เด็กหรือว่าวัยกลางคนเด็กมหาลัยอะไรต่างๆ พอมันมีอิทธิพลกับหลายๆ กลุ่มเป้าหมายอะทำให้งานที่เป็น cartoon illustration อะมันสามารถเล่าเรื่องได้ง่าย แล้วก็detail งานนั้นต้องไม่เยอะเกินไปเรื่องของการสื่อสารอะคือดูแล้วสามารถจบในภาพเดียว สื่อสารได้ง่าย ไม่ต้องมาแบบคิดอะไรเยอะ แล้วจะทำให้คนดูที่กำลังดูภาพมันดูมีความสนุกสนานแล้วก็happy กับมันด้วยเทคนิคที่ เจ็ด คือ Gold Design ครับ Gold คือมีความทองของมัน ส่วนใหญ่จะเป็นงาน ทรี ดี ซะส่วนใหญ่ การใส่ object ที่เป็น gold หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้งานดูหรูดูแพงได้ จริงๆ ไม่ไม่ใช่แค่ gold นะไม่ใช่แค่ทอง อาจจะมีสีของตะกั่วหรือว่าความเป็นทองแดงเนี่ยแล้วก็นอกจากเรื่องของสีเนี่ยมันจะมีความเป็น reflection ทำให้แบบว่ามีความสะท้อนของผิวอะถ้าเราใส่แค่สีสีเหลืองที่เป็นสีทอง มันก็จะดูไม่แพงใช่ไหมแต่พอมีความแบบ reflect เข้ามา มันเลยทำให้งานดูมีความแบบมันวาว มีเอฟเฟกที่แบบว่ามีความสะท้อน เพราะฉะนั้นงานพวกนี้ก็เลยก็ต้องเป็นงานที่เป็นแบบ ทรี ดี แล้วมีแบบ environment มาสะท้อนวัตถุเนี่ยมันจะทำให้งานดูแพงขึ้น แต่ว่าบางงานที่ใช้ความเป็น gold หรือว่าสีที่ดูแพงมีความสะท้อนอะไรพวกนี้อาจจะบางคนอาจจะใส่แบบขรุขระเข้าไปให้มันดูขัดตา มันจะทำให้เหมือนทองที่แบบว่ามีรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยก็จะเป็นสไตล์ของ artist คนนั้นไปนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะสื่อสารมันออกมายังไงเทคนิคที่แปดคือ voxel art design หรือว่าถ้าเรามาขยายคำออก มันจะผสมคำว่าระหว่าง volumetric กับ pixel ถ้าพูดแบบง่ายๆเลยก็คือเป็นงาน pixel ที่เป็น ทรี ดี ทรี ดี pixel อะปกติเราเห็นงานพวก pixel มันจะเป็น ทู ดี ใช่ไหมเป็นช่องสี่เหลี่ยมเป็น bitmap ต่างๆ คือเห็นช่องสีได้ชัด แต่คราวนี้พอมันเป็น voxel pixel เนี่ยมันจะทำให้งานมีมิติมากขึ้น มันก็เป็น ทรี ดี ที่เป็นก้อน ให้นึกถึงอารมณ์เหมือนแบบ Minecraft เนี่ยจริงๆ ผมคิดว่า Minecraft อะเป็นเกมแรกที่หยิบยกขึ้นมาเป็น ทรี ดี ในยุคนี้นะไม่ไม่ใช่เกมแรกที่ทำแนว pixel นะเป็นเกมที่ ดึง trending ของพิกเซลอะให้เด็กในยุคนี้เล่นและอินกับมัน จะสังเกตว่าคนเล่นแบบเยอะมาก ในยุคที่ทุกคนแบบอยากได้ความ real ของเกมอะแต่ Minecraft อะถูกหยิบยกขึ้นมา ดึงความเป็น arcade เข้ามา มันเลยทำให้มาแสดงถึงคนดูในยุคนี้ว่า จริงๆแล้วคนดูในยุคนี้ไม่ได้ต้องการความใหม่เสมอไปเว้ยต้องการความคลาสสิกอยู่ ซึ่ง Voxel Art Design อะมันผสมผสานระหว่างความเป็นพิกเซลสมัยก่อนกับ ทรี ดี ที่เป็นสมัยใหม่ มันเลยทำให้เกิดงานชิ้นใหม่ขึ้นมา แล้วก็ในปีที่แล้วมันเริ่มที่จะมีคนทำมากขึ้น แต่ว่ามันจะสูงสุดในปีนี้ที่คนเริ่มจะหันมาสนใจมากขึ้นทีที่ เก้า คือ monochrome หรือว่า duotone design ก็คือใช้สีไม่เกิน สอง สี มันจะทำให้งานแบบมีความสะอาดตา มีความเรียบง่ายด้วยสีที่ไม่ต้องเยอะ แล้วก็detail งานที่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ มันก็จะมีความเท่ในตัว บางคนอาจจะใช้สีแบบคู่สีสองสีก็สามารถปิดงานได้ อาจจะมีสีขาวสีดำมาผสมอะไรต่างๆ ถึงแม้งานพวกนี้จะใช้สีน้อยเนี่ย แต่ว่าบางคนเขาจะใช้element อื่นมาประกอบทำให้งานมันดูมีอะไรมากขึ้น งานปกติเนี่ยเขาจะใช้สีเยอะ แต่พอมันมีเรื่องของ trending monochrome มาแล้วก็ duotone เนี่ย มันทำให้เขาลองลดสีลงมาหรือแบบสองสี สามสีอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้งานเขา develop ขึ้นมาแบบมีการพัฒนา แล้วก็ได้ความแปลกใหม่ของงานของเราด้วยเทรนด์ที่สิบครับ geometric shape design พูดง่ายๆคือการเอารูปทรงเรขาคณิตมาอยู่ในงาน illustration หรือว่างานดีไซน์ของเรา ซึ่งพวกรูปทรงเรขาคณิตมันก็เป็นภาพจำมาตั้งแต่ยุคอนุบาลแล้วแหละว่าเราเคยวาดสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมใช่ไหมแต่พอมันนำมาอยู่ในงานกราฟิกในยุคนี้เนี่ยมันมีความใหม่ แล้วก็การนำเสนอที่ทุกคนเข้าใจง่ายเข้าถึงดูไม่ยากอาจจะเป็น ทรี ดี หรือ ทู ดี ก็ได้ มันดูเหมือนจะเป็นงานที่ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่า artist สร้างมันออกมาด้วยชิ้นส่วนพวกนี้มันอาจจะดูง่ายก็จริง แต่ว่าพอมันเอามารวมกันด้วย trending ของสีในปีนี้ในยุคนี้มันจะทำให้งานมีความสดใหม่มากขึ้น แล้วก็ดูแปลกตาคนดูเทรนด์ที่ สิบเอ็ด คือ typography Chaos Design ครับ จริงๆ ตัวอักษรนะมีอิทธิพลอยู่ในช่วงวัฒนธรรมของ Art Nouveau แต่ว่ามันจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเทรนด์กราฟิกตั้งนานแล้วแหละ มันก็จะมีหลายแขนงใช่ไหมแต่ Chaos Design เนี่ยมันจะมาช่วงปลายปลายปีที่แล้วคือ สองพันยี่สิบ แต่ว่าช่วงปีนี้มันจะขึ้นสูงสุดมาก งานมันจะสไตล์แบบ stack ตัวอักษร หรือไม่ก็งานนั้นน่ะเน้นความเป็นตัวอักษรซะส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มีการหลอมรวมตัวอักษรอะไปในงานชิ้นนั้น ไม่ใช่แบบว่าพิมพ์เทคแล้วก็แยกกับ background เท่าไหร่ มันจะเหมือนผสมผสานอยู่ในงานชิ้นเดียว ซึ่งเราดูแล้วอะตัวอักษรที่เขาวางอะมันจะไม่ถูกแปลกแยกเท่าไหร่ แล้วบางงานมันจะถึงกับแบบว่าอ่านไม่ค่อยออกอะคือเทคจะถูกบิดหมดเลย แต่ยังรู้สึกว่าเป็นเป็นตัวอักษรอยู่ แต่เขาจะบิดจนแบบว่าบางทีอ่านไม่ออก เราต้องทำความเข้าใจประมาณหนึ่งว่าเขาจะสื่อสารอะไร เขาจะพิมพ์อะไรให้เราอ่าน ถ้าเกิดใครที่ชอบทำงานเกี่ยวกับเทคพวกนี้ลองดู typography Chaos Design อาจจะได้แนวๆใหม่ทำให้เราได้ลองงานอะไรใหม่ๆด้วยเทรนด์สุดท้ายครับเทรนด์ที่ สิบสอง คือ colorless design คือการใช้สีน้อย น้อยในที่นี้ผมหมายถึงแค่ขาวกับดำเลย คือทั้งงานมีขาวกับดำอาจจะมีสีอื่นมาแซมๆ แต่ก็จะเน้นขาวกับดำซะส่วนใหญ่ คราวนี้พอมันเป็นขาวกับดำอ่ะ มันทำให้เกิด trending งานใหม่ๆขึ้นมา ปกติเราจะเน้นคู่สี ไม่ว่าจะจะทำงานอะไรก็จะหาแต่คู่สีตลอด พอมันพลิกมาสีขาวสีดำอ่ะ มันให้คนดูรู้สึกสะดุดตามากกว่าสีเยอะๆ แล้วก็มันจะมีความเท่ในตัว แล้วก็ทั้งงานมันก็จะขาวกับดำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่เหลือก็จะเป็นสีอื่นๆมาผสม หรือไม่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่เป็นขาวดำซึ่งเหมือนกับว่าปีที่แล้วอ่ะที่เราได้เกิดยุคโควิด มันทำให้คนสื่อสารน้อยลงใช่ไหม trending เนี้ยมันเกิดจากความ ที่ทุกคนมาอยู่ในบ้านแล้วเหมือนกับได้คิดอะไรในหัวของตัวเองเยอะมากขึ้นทำให้เรารู้อะไรสักอย่าง มันเลยทำให้ artist บางส่วนมีความแบบเกิดความสงบขึ้นมา แล้วอยากจะสร้างสรรค์งานอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องใช้สีเยอะดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่ เหมือนเขาอยากจะหลุดความบ้าคลั่งที่แบบว่าสีเยอะหรือว่า element เยอะๆอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้เกิดงาน colorless design ขึ้นมาตอนนี้ก็จะเป็น สิบสอง trending graphic ในปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผม present ช้าไปหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ไตรมาสแรกเนาะทุกคนสามารถดูแล้วก็เอาไปประยุกต์งานใช้ได้ ส่วนใครที่สนใจงานไหนพวกแบบว่า voxel design อะไรเงี้ยลองลองเอาไป search เพื่อหา artist คนที่เก่งๆ ในด้านนั้นๆดู เพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้ทำ ทรี ดี อยู่แล้วแต่ว่าใน trending งานเนี้ยก็จะมีทั้ง ทู ดี และ ทรี ดี แหละ ใครที่ทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็สามารถ develop ให้เข้ากับ trending ในปีนี้ได้ แล้วก็อาศาสตร์ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไร เราจะเอาความรู้อะไรเข้ามาประดับให้ทุกคนได้รู้ อาจจะมีทั้ง content entertainment แล้วก็คอนเทนต์ที่เป็นความรู้ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริง ผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้ทุกคนดูครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าครับอาศาสตร์